I thought you'd be a fan.
ฮัลโหลซิสทุกคน กลับมาพบกับ Neo Live Station อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีข่าวร้อนๆ จากวงการฮอลลีวูดมาฝาก รับรองว่าใครเป็นแฟน Kylie Jenner หรือ Charli XCX ต้องกรี๊ด เพราะครั้งนี้เราจะได้เห็น สอง ตัวแม่มาเจอกันบนจอเดียวกัน ซิสขอเริ่มจากเรื่องใหญ่ก่อนเลยค่ะ Kylie Jenner ใช่ค่ะซิส เจ้าของอาณาจักร cosmetics และแม่คนสวยกำลังจะมีบทบาทการแสดงภาพยนตร์ครั้งแรกในชีวิต งานนี้ไม่ใช่แค่หนังธรรมดานะคะ แต่เป็นหนังของ เอ ยี่สิบสี่ เรื่องใหม่ ชื่อ The Moment ที่ได้ไอเดียสร้างมาจาก Charli XCX แถมชาลีเองยังรับบทนักร้องนำของเรื่องอีกด้วยนะจ๊ะ นั่นแปลว่าซิสจะได้เห็นไคลี่และชาลีอยู่บนจอเดียวกัน นี่แค่คิดก็ฟินแล้วสำหรับใครที่สงสัยว่าหนังเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไร อ่ะ มันเป็นแนว mockumentary ค่ะซิส ซิสซิสฟังไม่ผิดหรอก มันคือหนังสไตล์สารคดีเล็กๆ แอบฮาๆ เกี่ยวกับชีวิตของนักร้องป๊อปสาวที่กำลังเตรียมตัวทัวร์คอนเสิร์ตครั้งใหญ่ แต่ก็มาพร้อมกับดราม่าชื่อเสียง ความกดดัน ส่วนไคลี่ของเราจะมารับบทสำคัญด้วยนะ ถึงแม้ก่อนหน้านี้นางจะเคยโผล่เป็น cameo ใน Ocean เอท แต่ครั้งนี้ถือว่าเป็นการเปิดตัวจริงจังแบบมืออาชีพเลยค่ะ แล้วก็ไม่ใช่มีแค่ สอง คนหรอกนะคะ หนังเรื่องนี้ยังรวมนักแสดงตัวแม่อีกเพียบ เช่นอเล็กซานเดอร์ สกาสการ์ด เรเชล เซนนอต เคท เบอร์แลนด์ แหม รวมดาวทั้งนั้นเลยซิส หนังมีกำหนดเข้าฉายในปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งยังพอมีเวลาตื่นเต้น รอชมเคมีตัวแม่บนจอใหญ่ แต่ซิสบอกเลยว่าตั้งตารอกันได้เลย เพราะนี่คือการรวมดาวของวงการบันเทิง ที่มาแบบครบเครื่องทั้งแฟชั่น ชื่อเสียงและความชิคบนจอเดียว ฝากติดตามกันนะซิส ปี สองพันยี่สิบหก เตรียมป๊อปคอร์นแล้วรอชมกันให้เต็มอิ่ม สำหรับซิสวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในพอดแคสต์ตอนต่อไป จุ๊บจุ๊บ